<laughs> พี่น้อง โอ้ยซ้ำบอลาสิเข้าใจความหมายตุกแหม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพอกับตุกกับบละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะเมื่อนี้ตุกกับบละได้เมนูตำทะเลค่ะพี่น้องค่ะ มีกุ้งสะดุ้งด้วยพี่น้อง มีกุ้งสดค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีข้อมึกด้วยค่ะ วันนี้มีคอหมึกตำใส่ผักก้านจองมาค่ะแล้วใส่เม็ดกระถินมานำค่ะพี่น้องค่ะ มามาค่ะแซ่บๆนำกัน ใส่เส้นขนมจีนมากคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อืมนี่เส้นขนมจีน ป๊าดพี่น้อง งามๆเลยค่ะพี่น้องค่ะมามาค่ะ ลุย
มาครับ
ตำจัดจานคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
กุ้งสดมาก
หวานมันบ่
อืม
กุ้งสดกับพี่น้องค่ะ นี่ ตำแบบเผ็ดๆจัดจานค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งสะดุ้งกุ้งสด เบิ่งมามาค่ะ แซ่บๆ คอหมึก อืมข้างหมึกบ่วะ
อืม มะเขือเทศราชินีจีนครับ
แซ่บค่ะพี่น้องคะ นุ่มเส้นนมจีนน้ำกันเด้อ มาเด้อค่ะ โอ้
ใจเย็นๆใจเย็น
แต่ขอยว่ากุ้งสะดุ้งอ่ะมันจะมีความหวานกว่ากุ้งสดส่วนโตได้
อืม
ส่วนโตคิดแบบนี้
แต่ สำหรับพ่อพ่อว่ากุ้งสด ชอบกว่า
บ่แม่นว่าชอบหมายถึงว่าถ้ามันไปถึกความหอดสะดุ้งนิดนึงเหมือนมันมีความหวานกลัวนะอันความคิดข่อยนะ
อืม
ความรู้สึกข่อยนะ
อย่างว่าคนเราชอบไม่เหมือนกัน
บ่แม่นว่าบ่ชอบหมายถึงว่ารสชาตินะเออ
อ๋อ
<laughs> พี่น้องโอ้ยซ้ำบ่ล่ะสิเข้าใจความหมายตุกแหม ลองสีสันจัดจ้าน แซ่บนัว
อืมสีนัวๆเลยครับเนี่ย
อืม อืมร่มดีอ่ะ
อืม
กุ้งสด จุ่มน้ำ ปลาร้าแบบนี้ค่ะ อืม
กุ้งตัวกำลังกินเลยครับเนี่ย
เป็นเอาเอาแต่ว่าก็มีลมมาในเนาะบางหนึ่งเนาะ
อืม
แซ่บเนาะมันนี่ รสชาติแบบ จัดจ้านนะ
อืม
เหมาะกับแบบตำสดเนาะ
ครบรส
อืม อ่าผักกันจอง ดีอยู่ทั้งพี่ตัวนี้ อืม อืม มันคือราชินีจีนนี่อร่อย อันนี้เราลงน้ำหอมแล้วปอกเอาขึ้นด้วยเหรอ อยาก
ใช้เวลาแป๊บเดียว
อืม อยากให้มันแบบกุ้งสุกกุ้งดิบนะให้เสร็จแบบ
อืม
แซ่บๆนี่เลย ตัวหนึ่งเป็นไงละเอาที่ละ
อืม
แซ่บ เดี๋ยวไปเดี๋ยวกินให้เบิด
อืม
อืม
สุดยอดเลยวันนี้
อืม แซ่บนะ
อืม
กุ้งไม่แต่หวานๆนะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ตุกกับเบาหลากับพาพี่น้องมาแซ่บสำนี่แหละค่ะเอาละค่ะถ้าไผมักเฮาสองคนมาคลิปนี้เนาะตุกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตุกกับเบาหลานำเด้อค่ะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ